โอ้ยดูสิ ฉันได้อะไรมานี่ ว้าว มันต้องวิเศษสำหรับฉันแน่เลย ฉันไม่รู้มันคืออะไร ฉันว่ามันเป็นหมากฝรั่งนะ มันรู้สึกว่า มันเหนียวเหนียวอ่ะ อุ้ยเพื่อนฉันมันทิ้งมันไม่เอา ดูสิ ว้าว มันคืออะไรหมากฝรั่งก้อนหมากฝรั่งนี่เอง รสชาติอร่อย โอ้ย เจ้านาย อย่าเล็งผมอย่างนั้นสิ ผมอยากได้นะเนี่ยโอ้ ผมต้องคิดว่าเอาไปซ่อนที่ไหนดีกว่า ก่อนที่เจ้านายจะเก็บไป ผมอยากลิ้มลองมัน มันคืออะไรอ่ะ ขอผมให้เจ้านาย ผมเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็น โอ้ดูสิ มันแหว่งไปแล้ว ขอผมเคี้ยวก่อนอาหารเย็นก่อนแล้วกันนะนายนะ โอ้ดู ฉันทำได้ ฉันต้องกินมันให้หมด ไหนดูสิ หมากฝรั่งอะไรวะ แข็ง ฟันตูจะหักไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหว ไปหาอาหารเม็ดดีกว่า